นี้แจกเยอะมาก
ว้าว
ก็ ขอให้ทุกคนอดทนนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่คิวก็จะปิดวงแล้ว มันก็ต้องเหนื่อยก็ต้องลำบากธรรมดาอากาศก็ร้อน มันก็เป็นอย่างสี่ละหมอลำเฮามันดีกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ เราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้ของมันนะครับ มันสิดีไปก็นี่ก็บ่ได้นะครับ เราก็แค่อดทนถ้าเรายังรักและก็อยากทำอาชีพนี้อยู่นะครับ มันไม่มีใครสบายทุกคนทุกแผนกทุกหน้าที่บ่มีผู้ใดลื่นกัน คือลำบากกันเมิดนะครับ แต่เราก็มาทำงานเรามาเรามาตามเรามาล่าฝันใช่ไหมฮะแนนบอ ใช่ไหมครับ
อ่า
เออเราต้องเราต้องหนักแน่นมันเหนื่อยมันล้ามันลำบากมันก็เป็นแบบนี้แหละทุกอาชีพนะครับ ก็ขอให้พวกเราอดทนแล้วก็ขอให้พวกเรามีพลังเยอะๆนะครับเอา
อือฮึ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งพลังบวกใน Facebook ให้กับเพื่อนๆนะคะ คอยกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันนี่แหละคือเฮาให้กำลังใจกันเองนี่มันมันดีที่สุดเด้อยากสิบอกว่ามันบ่มีผู้ใดเบิ่งกันนอกจากไทยนำกันเอง ย่ามลมมาย่างเป็นอีหยังมาย่างเป็นไข่มากก็คือเฮาเบิ่งกันเองเฮาก็ต้องดูแลซอยกันแล้วก็อยากสิให้ทุกคนอดทนจักหน่อยก็สิปิดวงแล้วเนาะตอนนี้มันก็อาจจะร้อนหน่อยเนาะแล้วก็คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ถ้าสมมติว่ามีเรื่องร้อนใจก็ใจเย็นๆกันค่อยๆคุยกันนะคะ ขอให้ทุกคน ตั้งใจแล้วเดี๋ยวอันนี้คือเป็น คนละสองร้อยโอเค ช่วยช่วยช่วยค่าน้ำช่วยให้ทุกคนค่าหลายๆคนก็เป็นค่าข้าวได้เหมือนกันนะเนาะสองร้อยก็ เอ่อพี่แอนพี่บอยช่วยแล้วก็แม่แตนแล้วก็ทุกๆคน คอยให้กำลังใจน้องๆอยู่นะคะบ่ได้ป้าถิ่มเด้อขอบคุณค่ะ
ข อบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แบ่งปันน้ำใจแล้วก็
สองแถวนะครับคนละสองร้อยนะ
ให้กำลังใจ ทีมงานทุกผู้ทุกคน
เดี๋ยวก็ปิดวงแล้วเขาก็เตรียมตัวเขาปีที่เก่าตอนนี้อยู่บ้านก็กำลังตัดชุดกำลังเฮ็ดฉากกำลังขยายพื้นที่
ค่ะ อีกแล้ว ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องแฟนคลับสุผู้สุคนนำเด้อจ้า
นะครับเราจะได้มี พื้นที่อยู่เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อเพื่อความสะดวกของพวกเขา นะครับ เราก็เตรียมตัวที่จะปิดวงกันทำให้มันดีที่สุดนะครับ ทำให้ดีที่สุดนะยุคกรุงเทพหรือว่ายุคบ้านเฮากระซังเหลืออีกไม่น่าจะถึงสี่สิบคิวใช่ไหมครับ นะน่าสิประมาณอยู่สี่สิบคิวก็ให้พวกเราเต็มที่นะครับใจผู้ใดเบาให้เฮาใด นะครับ